สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ เราลงคลิปดราม่าไปนะทุกคนก็คือมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะคือมันเศร้าแหละมันเครียดแหละแต่ว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะทุกคนแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราขนาดนั้นนะคะ inbox จะแตกนะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูความสุขของชีวิตช่วงนี้เราดีกว่านะว่าทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะไปเรียนทำอาหารนะที่ดุสิตธานีนะคะแล้วก็ ตรวจ เอ ที เค แหละสงสัยต้องไปซื้อใหม่แล้วมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นสักสีเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะ ตอนนี้ต้องมาซื้อ เอ ที เค ก่อนนะคะ จริงๆเราใช้ยี่ห้อนี้นะแต่ว่ามันเป็นแบบสไลว่าไงขี้เกียจอะเอานี้ดีกว่าแหย่ปุ๊บรู้ปั๊บ นะทางจมูกโอเคเอานี้แหละนะไปละ เนี่ยแหละชีวิตของเรานะมันไม่ใช่ง่ายๆบอกเลย ซื้อปากกาหนึ่งแท่งก่อน ให้เราดูเป็นคนตั้งใจเรียน เจลเพนควาอี้มากเอานี้แหละ ไปละ ทาดานไม่เป็นนะคะเราไม่เคยเป็นอยู่แล้วแม้ว่าจะเสี่ยงเป็นวงในสุดชั้นในสุดชิดติดขอบมาประมาณสิบกว่ารอบแล้วนะคะก็ยังรอดทุกครั้งนะแบบเจ้าแม่นาคีต้องมอบมงให้เราแล้วตอนนี้ต้องขับรถไปพัทยาก่อนเพราะว่าสายแล้วนะคะไว้เจอกัน มาสายอีกแล้วสภาพ วันนี้ก็จะเรียนทำสลัดนะคะ ขึ้นจากมายองเนสนะ แล้วก็จะแปลเปลี่ยนเป็นน้ำสลัดอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ คิดว่าต้องได้กลับบ้านเร็วแน่ๆเลย เพราะว่ากระบวนการมันไม่ยากนะคะ อันนี้คือแบบได้กินแล้วอยากกินปูปลาร้ามากเลยนะคะ นี่คือแองโชวีหรือปลาร้าของฝรั่งนะ ใส่ในซีซ่าสลัดนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ อันนี้คือที่เราชอบมากที่สุดของวันนี้เลยนะคะ เขาจะเอาตัวปูก้อนนะคะ มาแบบคลุกกับมายองเนสนะ แล้วก็พวกผักต่างๆนะคะ กินตัดกับ rocket สลัด แล้วมันจะมีกลิ่นเลมอนขึ้นมานะคะ แบบสดชื่นมาก ช่วงเวลาชิมมาแล้วค่ะ โอ๊ยหล่น ปูเป็นก้อน เสร็จแล้วก็จะต้องมาลงมือทำเองนะคะ รีบทำจะได้รีบกินนะคะ หอมปูทอดมากแต่เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวลองทำกันเลย เอา ใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่เองอะ
แล้วก็แบ่งแบ่งด้วย
อืม
แบ่งไว้ก่อน
อยู่กับกูดีกว่า ให้คุณเลย ครับขอบคุณครับ ไม่ใช่นิดเดียว
เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
นิดเดียว ไม่เอาไปผัดที่บ้าน
ขโมยไปผัดที่บ้าน
แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไอ้พิซซ่าที่ใส่พริกเนี้ยหนูว่าอร่อยกว่าชิ้นที่ไม่ใส่
ใช่ไหม
ไอ้พิซซ่าครั้งที่แล้วอะค่ะ มันจะมีแค่อันเดียวนะที่ซีฟู้ดใช่ไหมที่ใส่พริกนี้ด้วย รู้สึกว่ามันตัดเลี่ยนอร่อยมาก สวยงาม เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลว่าทำกับข้าวเป็น
ได้กลิ่นดีกว่า
Honey vinegar
ได้ได้เลย
มันควรจะใช้ทั้งลูก
ใช่ใช่ใช่ใส่ทูนั่นแหละเอาสลอ
หนูจะเหนื่อย
เพราะว่าถ้าอย่างนี้มันจับไม่หนักแล้วไง
Vinegar มัสตาร์ด มัสตาร์ดห้ากรัมเองนะคุณพี่คุณพี่ว่าปนเป็นเท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> ห้ากรัมก็คือหนึ่งหนึ่งช้อนนี้เนาะ
เออประมาณ
ปูเหลือเยอะมากปู
มัสตาร์ด
อยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเห็นแล้วเริ่มแชร์กันแล้ว คือนัทบอกรอไม่ไหวแล้วรอเธอฉันไม่ได้แน่ๆรอเธอฉันจะได้กี่โมงจะกินให้จ้า
ปุ่นต้องดีใจ
ไม่ใช่มันพร้อมกันเลยลงหมดเลย
ได้นะสลัดงาเลย Worcestershire มัสตาร์ดเศษหนึ่งส่วนสี่ tablespoon Worcester sauce อีก เศษหนึ่งส่วนสี่ tablespoon อ่ะไม่ใช่ละ มัสตาร์ดต่างหาก เสร็จแล้ว
กระเทียมยี่สิบกรัมโอ้โห กินกับข้าวเหนียว
นี่ scallop เซียแล้ว ซีซ่าสลัดเสร็จแล้วค่ะ นี่คัพเค้กนะคะ น่ากินนะป่า
กินอะไรอ่ะ ร้านเนี้ย หน้าตาสวยที่สุดแล้วใน เนี่ยสองร้านเนี้ย
สวยแต่รสชาติยังไม่ได้นี่นะเอาเอานี่ไว้ก่อน
สวยแต่ลืมใส่เกลือ โอเค
เน้นสมมุติเน้นสมมติพี่ไม่เน้นสมจริง
จะแต่งไงให้สวยเนาะ อันนี้ของน้องเอ คัพเค้ก สวยงามที่สุดโรยงาก่อน
อ่า
ราดเยอะไม่สวยแล้วเนี่ย โอเค
โอเค
นี่ scallop สลัดนะคะ ถึงช่วงเวลาใช้กรรมต้องมาล้างจานแล้วค่ะ ปกติก็ไม่รกขนาดนี้นะทุกคนวันนี้คือแบบรีบมากนะคะ อยากกลับบ้าน
ใส่เบบี้
นึกอยู่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่
อืม